อะตอมอะตอมอะตอม อะตอมอะตอมอะตอม ท่านไอน์สไตน์คิดสูตรไว้ให้เรียนรู้ อะตอมอะตอมอะตอม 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 อะตอม E เท่ากับ mc กำลังสองโลกยกย่องมันสมองของไอน์สไตน์ไอน์สไตน์ได้ดีที่ชอบทดลองชวนน้องๆมาฝึกทดลองแบบไอน์สไตน์ อะตอมอะตอมอะตอม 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 โครงการอะตอมที่รักถ้าได้รู้จักจะยิ่งรักอะตอม โครงการอะตอมที่รักพืชและผักยังรักอะตอม อะตอมมีประโยชน์มากมายเด็กทั่วไทยได้ฝึกทดลองฝึกจิตฝึกมันสมองฝึกทดลองกับของจริงอะตอมกับการเกษตรทั่วประเทศตื่นตัวกันใหญ่ อะตอมกินได้ไหมเรียนรู้ต่อไปจะรู้จักอะตอมอะตอมเพื่อสันติภาพถ้าเราทราบถึงผลประโยชน์อะตอมอะตอมที่รักยิ่งได้รู้จักยิ่งรักอะตอม อะตอมอะตอมอะตอม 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 ท่านไอน์สไตน์คิดสูตรไว้ให้เรียนรู้ อะตอมอะตอมอะตอม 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 อะตอม E เท่ากับ mc กำลังสอง โลกยกย่องมันสมองของไอน์สไตน์ไอน์สไตน์ได้ดีที่ชอบทดลอง ชวนน้องๆมาฝึกทดลองแบบไอน์สไตน์ อะตอมอะตอมอะตอม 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 โครงการอะตอมที่รักถ้าได้รู้จักจะยิ่งรักอะตอม โครงการอะตอมที่รักพืชและผักยังรักอะตอม อะตอมมีประโยชน์มากมายเด็กทั่วไทยได้ฝึกทดลองฝึกจิตฝึกมันสมองฝึกทดลองกับของจริงอะตอมกับการเกษตรทั่วประเทศตื่นตัวกันใหญ่ อะตอมกินได้ไหมเรียนรู้ต่อไปจะรู้จักอะตอมอะตอมเพื่อสันติภาพถ้าเราทราบถึงผลประโยชน์ อะตอมอะตอมที่รักยิ่งได้รู้จักยิ่งรักอะตอม อะตอมอะตอมอะตอม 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 อะตอมอะตอมอะตอม
ค่ะสวัสดีค่ะในฐานะที่ดิฉัน เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมอบรมสัมมนาอยู่ปลอดภัยกับ nuclear และรังสีในครั้งนี้นะคะความรู้สึกของดิฉันในครั้งนี้ที่ได้รับการและมีส่วนร่วมในความรู้ด้านนี้รู้สึกประทับใจและภูมิใจกับ สมาชิกที่มาให้ความรู้ตลอดจนพวกเราก็ได้ยินดีได้รับความรู้ทาง nuclear ค่อนข้างเยอะจากการที่รู้มาบ้างเล็กน้อยนะคะขอชื่นชมกับหน่วยงานที่มีส่วนสนับสนุนในการให้ความรู้กับนักเรียนและประชาชนทั่วไปในครั้งนี้ในฐานะที่โรงเรียนมีส่วนได้รับมุมความรู้ด้าน nuclear นี้ดิฉันรู้สึกว่าจะสามารถนำมุมความรู้ด้าน nuclear นี้ให้นักเรียนของเราและก็ประชาชนโดยทั่วไปเข้ามาเผยแพร่ความรู้นี้โดยสืบค้นแหล่งข้อมูลจากมุม nuclear นี้โดยเราจะนำไปวางในห้องสมุดของหมวดกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะคะขอขอบคุณสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติที่ได้จัดกิจกรรม โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้กับพวกเราในครั้งนี้นะคะ และหวังว่าในคราวต่อไปทางสำนักงานคงจะมีกิจกรรมดีๆ มาจัดให้พวกเราอีกนะคะ
วันนี้ได้มาเข้าค่ายก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ รู้สึกสนุกแล้วก็ได้ความรู้จากพี่ๆด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติที่ให้มาจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ